สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ธนาปัญญาคำนะครับ เป็นอาจารย์ผู้สอนที่วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นะครับ ปกติก็สอนอยู่ระดับชั้น ปวช 1 จนถึง ปวส 2 นะครับ วิชาที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยเป็นวิชาที่ชื่อว่าระบบจัดการฐานข้อมูล นะครับ ซึ่งวิชาระบบจัดการฐานข้อมูลเนี่ยเป็นวิชาที่นะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูล นะครับ ข้อมูลเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ ต่อทุกอย่างนะครับ ต่อหน่วยงานต่อองค์กร นะครับ ข้อมูลจะเปรียบเสมือนกับเครื่องมือที่ใช้ในการ วัดผลในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ซึ่งหน่วยงานต่างๆเนี่ยจำเป็นจะ ต้องมีข้อมูลต่างๆ ไม่สามารถขาดได้ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีข้อมูลองค์การ ต่างๆ ก็จะไม่สามารถขับเคลื่อน นะครับธุรกิจให้สามารถบรรลุ จุดประสงค์ได้ นะครับ ก็ ในเนื้อหาของบทที่ 1 ที่เราจะเรียนนะครับ มันเป็นเรื่องของการรู้จักกับระบบฐานข้อมูล นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู วิดีโอนะครับวิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ ก็นั่งดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตอนท้ายคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญรับชมได้ โอเคนะครับหลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ในส่วนของบทที่1เนี่ยเขาจะพูดถึงระบบที่ชื่อว่า File System และก็ระบบที่ชื่อว่า Database Management System นะครับ ซึ่ง 2 ระบบเนี่ยอันนึงเป็นระบบที่เคยใช้งานในสมัยก่อนนะครับ กับอีกระบบหนึ่งเป็นระบบที่ใช้กันในปัจจุบัน ซึ่งนิยมแพร่หลายกันมากยิ่งขึ้น นะครับ Database Management System เนี่ยเป็นระบบที่เรา นะครับเราจะมาศึกษากันว่ามันทำงานยังไง มีวิธีการใช้งานอย่างไร มีการดึงข้อมูลกันยังไง มีการร้องขอข้อมูลกันยังไงนะครับ และมันมีประโยชน์อย่างไร และมีข้อเสียอย่างไร นะครับหลังจากนี้เราก็จะมาศึกษาเพิ่มเติมไปด้วยกันนะครับ ก็ จบการเรียนของ คอร์สออนไลน์ใน บทที่ 1 กันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมนะครับ